แผ่นไว้ปั่นน้ำมันเนี่ย ใส่ให้ถูกนะครับ
ถอดเลยนะครับ
จุดนี้ก็จะมีรูอยู่
จับบิดแล้วถอดเลยเหรอ
แล้วก็มา นี่นะครับมาให้ตรงกับรูน้ำมันนะครับ คลัตช์3ก้อนเปลี่ยนใหม่ ประกบลงไปแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีบูทตัวหนึ่งนะครับอย่าลืม แล้วก็จะมีแหวนข้างในตัวหนึ่ง ต่อไปตรงนี้ก็ยกใส่ได้เลยไม่มีมาร์ก นี่นะครับ ดันเข้าไปเลย นี่ แล้วก็ใส่แหวน ไปก่อน ก็น็อตเบอร์19ไป ยิงเข้าไปเลยมีตัวเดียวนี้ทำงานได้สบาย ชุดคลัตช์ อันนี้คลัตช์ก็เริ่มโยกแล้วนะครับปกติมันต้องโยกไม่ได้ ก็ถึงเวลาต้องถอดหมุดไปย้ำคลัตช์ใหม่ เรารถเดินมาจะดัง แบบนี้กึกกึกกึกอยู่ตรงเครื่อง ตอนเดินเบา ตอนวิ่งก็ปกติแล้วคลัตช์ก็จะหอน ต่อไปก็ประกอบคลัตช์นะครับ ตรงนี้นะครับจะมี mark อยู่ แล้วก็ฝาก็มี mark อยู่ เวลาใส่ก็ใส่ให้ตรง แล้วก็จะใส่คลัตช์นะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่คลิปล็อกนะครับ คลิปล็อกหักไปแล้วขาหนึ่ง นี่นะครับ ไม่มีแหวนนะครับแล้วก็ใส่น็อตเบอร์19เข้าไปเลย ให้ผ้าหนาๆแล้วก็บีบชามคลัตช์ไว้มันจะลื่น พับกันน็อตคลาย หมุดเล็กๆให้ตรงกับหมุดข้างใน นี่หมุดอยู่ตรงนี้นี่ไงหมุด ใส่ให้ตรงกัน จุดนี้ก่อน นี่ที่ย้ำคัด นี่ แบบนี้ แล้วก็ใส่สปริงเข้าไปเลย โอเค ตอนนี้ชามคลัตช์เราเริ่มหลวมแล้วนะครับ ต้องซื้อลูกยางมายำคลัตช์ใหม่ เวลาเดินมาก็จะดังกึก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  เหมือนมีอะไรกระแทกตรงแข้ง ปกติมันจะนิ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อย ต่อไปเราก็ประกอบฝาเลย ครับ